สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมช่างนุ Asia Grand Home นะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆกลับมาชมบรรยากาศ การเริ่มเก็บงานนะครับ ในส่วนของกำแพงกันดินสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ สำหรับปกป้องขอบเขต ที่สำหรับบ้านที่ติดกับร่องเหมืองสาธารณะนะครับ หรือว่าติดแม่น้ำลำคลองนะครับ อย่างลักษณะเคสนี้ เราได้มาแก้ปัญหาให้ลูกค้าที่เขาปลูกสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆขอบเขตของตลิ่งร่องเหมืองนะครับ จะเกิดปัญหาดินทรุดพังร้าวอยู่ตลอดทุกๆปีนะครับ เพราะว่าที่แห่งนี้จะเป็นที่ลาดเชิงเขา มีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับ จากข้างบนเขานะครับ ตอนที่ฝนหนักๆก็จะเชี่ยวน้ำก็จะเชี่ยวกราดมากๆทำให้ดินลักษณะ ลักษณะดินภายในบ้านของลูกค้านะครับ ถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นกังวลว่าบ้านหลังนี้จะทำให้ฐานรากทรุดร้าวเอียงในอนาคตนะครับ วันนี้เป็นขั้นตอนของการเริ่มเก็บงานแล้วนะครับ ใส่สเตย์นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะเทคานรอบสุดท้ายนะครับ ก็ระบบกำแพงกันดินนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาปกป้องตลิ่งนะครับ บ้านที่อยู่ติดกับร่องเหมืองได้อย่างถาวรนะครับ ไม่ให้มีการร้าวทรุดพังของลักษณะหน้าดินของที่ตลิ่งนะครับ ทำให้เราอยู่อาศัยได้อย่างมั่นใจนะครับ ตลอดกาล มีความทนทานตลอดอายุการใช้งานนะครับ ในส่วนของกำแพงกันดินของเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทำให้เราอยู่อาศัยบ้านหลังนี้ได้อย่างมั่นใจระยะยาวนะครับ จะไม่มีการพังทรุดร้าวเอียงเพิ่มขึ้นอีก อย่างแน่นอนนะครับ ในระยะยาวนะครับ
别够了。